ทาดา วันนี้ชี้เป้าพามาโลตัสสาขารามอินทรานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ไปดูกันย่ำ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่บูธ Smarthome ของเรานะคะ มาดูกันว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง สินค้าของเราเนี่ยมีทั้งหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน ไม่ว่าจะเป็นเตารีดไอน้ำหรือเตารีดแห้งเนี่ยเราก็มีหมดนะคะ หรือจะเป็นหม้อเนี่ยประสงค์มีทั้งซึ้งนึ่งหรือว่าหม้อเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย สีก็น่ารักด้วย สีเนี้ยมีขายที่แค่โลตัสนะ ราคาก็น่ารักมาก หรือจะเตาปิ้งย่างมีสองหม้อมีทั้งปิ้งย่างแล้วก็เตาชาบูนะทุกคนก็คือจุกๆนะคะหม้อแดงในตำนานก็ยังมีขายที่โลตัสเช่นกัน ส่วนหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะ รุ่นคลาสสิกเลยมีขายที่โลตัสนะจ๊ะ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ตั้งเวลาได้ นี่ ใช้งานสะดวกสบายง่ายมากๆทำได้หลากหลายเมนูจ้า ตามมาตามมาของเรายังไม่ได้มีแค่หมดแค่ shelf ข้างหน้านะทุกคน นี่ เป็นเตาไฟฟ้านะ แถมหม้อไปด้วยก็คือแบบรุ่น original เวอร์ใช้งานสะดวกแถมคุ้มมากๆ ซื้อเตาแถมหม้อนะจ๊ะสาย camping ไงก็อย่าพลาดนะคะ นี่เตาปิกนิก เติมแก๊สแถมหม้อเหมือนกันนะคะ ส่วน อี จี หนึ่งแปดศูนย์สอง ที่ขายดียอดฮิตเนี่ย ที่โลตัสสาขารามอินทราก็มีนะ จริงๆก็โลตัสทุกสาขาเลย หม้อใหญ่จุใจแถมรองน้ำมันได้สองฝั่งด้วยนะ ปรับได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงต้ม เป็นเตาปิ้งย่างก็แยกกันได้เลยนะจ๊ะ ส่วนหม้อแดงตำนานเนี่ยมีทั้งสองรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ อี พี หนึ่งพัน นะคะ ก็คือเป็นหม้ออย่างเดียว ส่วน อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็คือได้ซึ้งนึ่งไปด้วยคุ้มมาก เพิ่มอีกไม่กี่บาทเองนะทุกคน เสียงดังฟังชัด เตาแก๊สสองหัวแบบกระจกนิรภัยเราก็มีขายที่โลตัสรับประกัน สาม ปีด้วยจ้า ไฟแรงทั้งสองหัวเลยเลิศแยกใช้ได้หรือว่าจะใช้พร้อมกันก็ไม่มีปัญหาจ้า หม้ออบลมร้อนเนี่ยเราก็มีนะคะ นี่ปรับอุณหภูมิได้ตั้งเวลาได้เช่นกัน แถมตัวนี้เป็นตัวใหม่ของทางเราด้วย กาต้มน้ำตัวใหญ่เนี่ยเขาก็มีนะคะ Smarthome เนี่ยต้มน้ำร้อนเดือดปุบปุบปุบเลยทุกคน เครื่องทำน้ำแข็งของเราเนี่ยที่โลตัสก็มีนะ เครื่องฟอกอากาศแล้วก็มี รับประกัน สาม ปี เอ พี หนึ่งแปดศูนย์ จ้าของ Smarthome ช่วงนี้มีฝุ่นก็อย่าลืมมาซื้อกันที่โลตัสนะจ๊ะ